Get set, go. Are you a good boy?
ตัวช่วยสำหรับใช้เซลฟี่กล้องหลังเธอนี่เป็นกระจกอย่างนี้เลยเธอ วิธีใช้ง่ายมากเลยเธอนี่หนีบที่โทรศัพท์อย่างนี้เลยนะ ตั้งไว้สำหรับเล็งกล้องตรงนี้เลยนะจ๊ะนี่เลยนะ แล้วก็ก็เซลฟี่กล้องหลังเธอนะเดี๋ยวฉันจะใช้แอป TikTok ในการแบบถ่ายนะโอเคไหมนะเพราะว่าเวลาเราถ่ายใช่ไหมเวลาแอป TikTok ประมาณนี้เธอนะไฟล์มันจะไม่ค่อยแบบชัดเท่าไหร่นะเราถ่ายลองกล้องหลังดูนะโอเคไหมนี่เลยฉันเปิดกล้องหลังนี้นะฉันจะเลือกเอฟเฟกต์ ตัวนี้แล้วกันเนาะ นี่นี่ที่เขาฮิตกันอยู่นะเธอนะเมคอัพอะไรก็ไม่รู้นะเธอเห็นไหมเห็นปะนะ มาเราลองถ่ายกันดูนะ
แต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set, go.
โอเคไหมเธอ มันใช้ง่ายมากเลยเธอแต่ว่ามันต้องมีเซนส์นิดนึงเนอะโอเคไหมนะอาจจะลองสักทีสองทีก่อนเราจะรู้มุมอะไรประมาณนี้นะเวลาเราดูกล้องหลังอย่างนี้นะเธอฉันว่ามันโอเคมากเลยนะเราไปดูไฟล์ดีกว่านะว่าแบบชัดเจนไหมนะ
แต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set, go. Are you a good boy?
เธอฉันว่ามันโอเคอยู่นะเธอแบบมันชัดเจนมากเลยนะเพราะว่ากล้องหลังมันละเอียดกว่ากล้องหน้าอยู่แล้วถูกปะนะเธอถ้าเกิดว่าซื้อเซตนี้ไปค่ะเขาจะให้เป็นตัวนี้ไปเลยเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ไปเลยค่ะรักโลกเธอนะไม่มีกล่องไม่มีพลาสติกเธอนะคะให้กล่องอย่างนี้ไปเลยจ้านะมีกระเป๋าหนังตัวนี้สามารถใช้งานได้เลยนะจ๊ะแล้วก็เขาให้ผ้าเช็ดเลนส์ให้ไปด้วยนะแล้วก็คู่มือนะจ๊ะสนใจจิ้มดูในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ เธอโอเคอยู่นะ ถ่ายเซลฟี่แบบฉ่ำๆอุดหนุนด้วยนะ